คลิปนี้มารีวิว ลิ้นมังกร การ ปักชำ ตัดใบเขาไปเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ วางไว้ใต้ต้นเฮลิโคเนีย วางทิ้งเอาไว้ ประมาณ 3-4 เดือน ก็มาดูแล้วก็ ย้ายมาลงกระถางนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะมาออสเตรเลีย แต่ว่ากระถางนี้ ปลูกได้ประมาณ 4 เดือนนะคะ ได้โตขนาดนี้ แล้วก็ตอน ปลูก ตอนปักชำ ตอนที่ตัดใบเขาเป็นท่อนๆไปวางใต้ต้นเฮลิโคเนียนะคะ เลือกทั้งที่เป็นใบเขียวลายเขียวแบบนี้ทั้งหมดแล้วก็ขอบเหลืองทอง ก็เป็นข้อพิสูจน์นะคะว่า เหมือนเขาจะกลายพันธุ์ไหม คือไม่มีทองมาเลยช่วงนี้นะคะ ลายเขียวเด่นมาเลยค่ะ ยังไม่มีทองมาเลยนะคะ ยังไม่มีขอบข้างสีทองมา แต่ว่าเวลาผ่านไปอายุมากขึ้นไม่แน่ใจว่าเขาจะ ให้ใบขอบทองมาไหม ทั้งที่แม่พันธุ์เขาเป็นขอบทองด้วยนะคะ ลิ้นมังกร เป็นไม้ประดับมงคลที่ปลูกกันมาช้านาน เรียกว่าเป็นไม้ประดับมงคลโบราณเลยค่ะ ตอนเด็กๆรุ่นนี้จำได้นะคะ หน้าบ้านปลูกเป็นแนวรั้วเลย แล้วก็สูงมาก พอปลูกใส่กระถางยิ่ง กอแน่นๆยิ่งสวยนะคะ ตอนนี้ก็ยังรุ่นนี้ก็ยังอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ คลิปที่ถ่ายทำเป็นคลิปที่น้อง ทำแล้วก็ส่งมาให้ได้ชื่นชมความงาม ผลงานนะคะ ผลงานการปักชำลิ้นมังกรเป็นไม้ประดับที่มีเง่าอยู่ใต้ดินเป็นหัวแล้วก็ทอดเลื้อย อยู่ใต้ดิน แล้วก็ แทงยอดแทงต้นใหม่ขึ้นมาเป็นใบ แบบนี้แบบที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ประดับที่ปักชำง่ายมากๆ ท่อนหนึ่งก็ขึ้น3ยอดก็มีนะ ขึ้นใหม่3ต้นก็มี เนี่ยค่ะ มีเพื่อนๆอยากจะเห็นว่าปักชำแล้ว ก็เจริญงอกงามไปถึงไหน ก็มาอัปเดตรีวิวให้ได้ชมกันค่ะ ตอนที่Luneeปลูกลิ้นมังกรที่บ้านก็ ปลูกเพื่อป้องกัน งูเข้าบ้านนะคะ เป็นคนที่กลัวงูแล้ว บ้านปลูก ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ เต็มไปหมดก็ มีความเชื่อว่า บ้านใดที่ปลูกลิ้นมังกรนอกจากว่าจะเป็น บ้าน ไม้ประดับมงคลแล้ว ก็ยังป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้านอย่างเช่นพวกงูพวกตะขาบ แต่ก็ตามประสบการณ์ที่ปลูกมา หลายปีแล้วนะคะ หลายปีแล้วเกือบจะ10 ปีแล้วค่ะเกือบจะเท่าอายุบ้านแล้ว ก็ไม่มีงูเข้าบ้านจริงๆนะคะเพื่อนๆคะทั้งๆที่ปลูกต้นไม้ถ้าคนที่ไม่ชอบก็เรียกว่ารกเลยค่ะ แต่คนที่ชอบต้นไม้ก็ สดชื่นเลยค่ะเดินเข้ามา ลิ้นมังกร สรรพคุณของเขาอีกอย่างนะคะ เวลาตะขาบกัด สมัยก่อนก็จะตัดใบเขาก็มาตำ แล้วก็พอก บริเวณที่โดนกัด ก็จะหายปวด สมัยก่อนนะคะ แต่ว่าที่รุ่นนี้ปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าจะ มีความโชคดี ค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ลิ้นมังกรที่นี่ก็ปลูกกันนะคะที่ออสเตรเลีย รุ่นนี้เห็นบ่อยนะคะที่เวลาไปห้างสรรพสินค้าเขาจะปลูกลงในกระถางใหญ่ แล้วก็ บริเวณปากกระถางเขาก็จะวาง ถ่านสีดำแล้วก็เคลือบเงาแว็ก สวยงามทีเดียวค่ะ กระถางใหญ่คือกระถางแบบ 60-70 เซนเลยนะคะ ความสูงของกระถางที่นี่นิยมปลูกแบบนี้นะคะปลูกใส่กระถางใหญ่เลย แล้วก็เช็ดใบเขาด้วยออย ใบเขาจะเงาวับเลยนะคะที่นี่นะคะแต่ว่าไม่กล้าถ่ายรูปนะคะ <laughs> เจอบ่อยค่ะก็ทึ่งเหมือนกันนะคะเขาก็ดูแลดีเหมือนกัน ลิ้นมังกร Lunee เลี้ยงแบบให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ให้เป็นปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยค่ะ ไม้ประดับ โชว์ใบส่วนมากถ้าให้ปุ๋ยคอกนี่ก็งามนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็รดน้ำก็นานๆรดทีค่ะ บางทีลืมรดเป็นอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังงามอยู่ แต่ว่าโดยทั่วไปก็3วัน 2วัน 3วันก็รดน้ำครั้งหนึ่งเขาก็จะ งาม แล้วก็ หน้าฝนก็ป้องกันไม่ให้เขาขึ้นราก็ใช้น้ำปูนใสรดก็ช่วยได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี